ขอแสดงความชื่นชม และยินดี กับบัณฑิตกิตติมศักดิ์ มหาบัณฑิต และบัณฑิตของมหาวิทยาลัย เทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ที่เขารับมอบปริญญาบัตรทุกท่าน การได้รับปริญญา ถือว่ามี ความรู้ความสามารถพื้นฐาน ที่จะไปประกอบวิชาชีพ ตามสาขาที่ท่านได้ศึกษามา แต่การประกอบอาชีพให้ประสบผลสำเร็จท่านจะต้องศึกษา หาความรู้ และประสบการณ์เพิ่มเติมอย่างต่อเนื่อง และจะต้องประกอบอาชีพ และดำเนินชีวิต ด้วยความซื่อสัตย์ สุจริต ขยันหมั่นเพียร อดทน และยึดมั่น ในศีลธรรมคุณธรรม และจริยธรรมอย่างเคร่งครัด ตลอดจนให้ความช่วยเหลือแก่ผู้อื่นสังคมและประเทศชาติด้วยจึงขอให้บัณฑิตทุกท่าน ได้ตระหนัก ในสิ่งเหล่านี้ไว้เสมอ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า บัณฑิตทุกท่าน จะใช้ความรู้และประสบการณ์ ให้เป็นประโยชน์ทั้งต่อตนเอง ครอบครัว สังคม และประเทศชาติ และสร้างชื่อเสียงให้แก่มหาวิทยาลัย ด้วย ผมขออำนวยพร ให้บัณฑิตกิตติมศักดิ์ มหาบัณฑิต และบัณฑิตทุกท่าน ประสบความสุข ความเจริญ รุ่งเรือง ก้าวหน้า ในการดำเนินชีวิต และการประกอบสัมมาอาชีพ สัมฤทธิ์ผลในสิ่งที่ดีงาม ตามความปรารถนา
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ